นี้พวกเราจะ
มา
เล่นของเล่นให้ดูครับว่าเล่นยังไงครับ นี่คือเลโก้นะครับเขาต่อเขาเวลาเขาต่อคือเขาจะมีแบบนี้แล้วข้างหลังเขาจะมีแบบนี้ เราเอานี้ต่อกับอันนี้
เขาก็
จะได้ครับ แล้วก็อันนี้คือจะแปลงร่างครับ แล้วก็ถ้าแปลงร่างแล้วมันจะ
แปลงร่างอย่างนี้
อันนี้คือลอสพิกเกอร์แมนนะครับ
ทีวีแมนครับนี่ครับทีวีแมน
และนี่คือการ์ดกีบีนะครับ
นี่ครับ อันนี้คือของเล่นนะครับ วิธีประกอบเอานี้ขึ้นมาก่อนแล้วเอานี้ประกบกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้ แล้วมันจะได้อย่างนี้ แล้วพอจะให้มันระเบิดก็ โยนนะครับ มันก็จะได้เลย อะไรไม่รู้
อันนี้คือการ์ดนะครับการ์ด
การ์ดของหนูหมดเลยนะครับ
การ์ด
ที่เขาขโมยไปรีวิวนะครับ
กับหัวนะครับ ขอด้วยนะครับกับหัวครับ นะครับเนี่ยขออนุญาตนะครับกับหัวนะครับ
ป๊าป๊าหยุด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 ก่อนหยุดก่อนเสียละเสียละ
เดี๋ยวทำไมไม่ต้องเสียแล้ว ถ้าอะไรเงี้ยมันตลกแล้ว นี่ครับนี่ครับ
ขอโทษนะครับไปแล้ว
นี่ผมจะไม่ที่ไปแล้วโอ้ยอะไรกี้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 
ครับ เก็บเองนะ
เอ๊ะ
แล้วใครเป็นคนปา
เดี๋ยวพี่ขอนะ
เก็บดี
ไม่เก็บได้เก็บจับอย่างนี้มันสนุกได้เลย
ๆโอ้ยไปก็ไม่จัดดีกว่ามันต้องขึ้นเก็บมันจัดดีกว่าพวกของตาย
จัดทำไม
ต้องจัด
ไม่ต้องจัดด้วยพี่ถาม
ต้องมันเป็นที่สวย
ไม่ถ่ายเขาถ่ายคลิปอยู่นะ มีมารยาทมาก
ๆขอโทษนะครับที่ทำเสียงดัง
นี่คือตอมัดนะครับตอมัดตอมัดตอมัดเข้าใจครับตอมัดแต่ไม่เลยไป
ใครใส่ เก็บ
นี่คือการ
ขอโทษนะครับที่พาล้อกันเป็นนิดนึง
ไป หัวตีกองนะครับ
ตีกองมาแล้วของแกงมันจะได้กลับมาแล้วกองเกงกองเกงกองเกงมาทีว่าเตอ ป๊าเอาลงยูทูบนะ แล้วพูดแบบนี้แล้วพวกผู้ชมจะได้อย่างนี้
พวกเราจะมาต่อเลโก้ให้เป็นตัวนะครับ
หนูต่อไม่เป็นนะครับหนูก็เลยให้พี่ต่อนะครับ
นี่ยังมีมุกได้ไป
ไม่ได้มีมุกครับไม่ได้มุก นี่ครับการ์ดสกิบิดี้ยิ้มอยู่ยิ้มด้วย มันเห็นปะเนี่ย นี่ยิ้มอยู่มันจังทำอะไรกันอยู่มันใส่แว่นตาด้วย ไม่ใส่ดิ สกิบิดี้ดอยดอยดอย เนี่ยครับดาบ มีดาบสีนี้ด้วย วันนี้ผมจะมาทำเวลา ของผมนะครับผมทำการลดนะครับ
ของผม
ของผม
ของผมเหรอของผม
ไม่ใช่ เอาอีกคิวไปแม่ผม
ของผม
คิวไปแม่ผม
ของผม
ไอผม
ตังยำคือน้ำเอก
ชิงจองช่างชี
หนึ่งสองชิว
อย่าเล่นต่อหน้ากล้องเถอะ
มันไม่ได้
ก็นี่กล่องหน้ากล่องหน้ากล่อง
มันดีแล้ว
ดีตรงไหน ก็ดีแล้วไง เหม็นดีเลย เสียมระยะ เสียมระโย แม่ แว แม่จ๋า ช่วยหนูด้วย หนูขึ้นไหวแล้ว ตอนนี้นะครับ อุ้ยถืออะไรขอดูเรียงมือหน่อยสิ เราต้องการปีกสองปีกไม่ได้ปีกสองปีก อย่าร้องเพลงนะครับ ไม่งั้นเสีย ตอนนี้ครับ อุ้ย ไม่อะไรก่อน อย่าร้องเพลงต่อหน้ากล้องเรื่องถ่ายคลิปอยู่
ลองได้
ไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาด่า ว่า เดี๋ยวไม่ได้
แต่เขาก็รู้ว่าเราชอบร้องเพลงเขาก็รู้
พอต่อได้ครึ่งนึงแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมเขียนอย่างนี้เขียนส่วนข้างล่างเลย ต่ออีกนะครับ
ตอนนี้ช่างต่อเลโก้นะครับ ตอนนี้ต่ออะไรครับ ตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่
ใช่ครับ อย่าลืมมากดติดตามนะครับ ช่องต่อ Ass อ้วนผอมนะครับ เราเป็นคนที่ดังมาก ดังที่สุดในโลกด้วย
ดังอะไรล่ะ
อย่าเล่นอย่ามุกมีมุกด้วยเรา ต้องมีมุกไม่งั้นเขาด่า
ด่าอะไร
ได้
ได้
โยสกิบีดอยดอยได้ได้เลย หนึ่งสองสาม กิบิดีดอบดาดีดีกิบิดีดอ กิบิดีดอบ ไปรู้แล้วเห็นแล้ว
เห็นกัดอ่ะ
ไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็น
เห็น
แต่เขาเห็นเราแกะ แต่เขาไม่เห็นเรากัด
เจเจจะต่อ
ครับ
ได้เป็นนี้แล้วครับ
รูปอะไรครับ
ต่อเป็นรถที่ขับมีปืนเป็นแขนและก็มีคนขับ
น้องปายต่อเป็นรูปอะไรครับ
เครื่องบิน
เครื่องบิน
แต่ว่ายังต่อเครื่องบินไม่เสร็จนะครับ
โอเค
อย่างเดียวเลยนะครับเครื่องบินเนี่ยมันคือเครื่องบินที่ ไม่ค่อยชอบ เพราะ
น้องปายต่อเสร็จยัง
ยังนะครับเดี๋ยวผมต้องต่อ อีกนะครับ อีกเยอะเลยนะครับ นี่นะครับผมบล็อก
ขอโทษกับพี่ขอโทษกับพี่ ที่ทำน้อง
ขอโทษครับ
เดี๋ยวเขาด่านะ อะไรที่จะร้องเพลงเพลง
ขอโทษกับพี่ ขอโทษกับพี่ ขอโทษกับ
ไม่ร้องขอโทษ ร้องบ้าง
ขอโทษกับพี่โอ โอโอ
I don't know to see you shine. If you're I don't know to see you shine. If you're
นี่ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
I don't know
เอ้ย ได้ครึ่งหนึ่งครับแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ทำต่อนะครับยังไม่เสร็จนะครับ โชว์เฉยๆนะครับ ได้แล้วป๊าป๊านี่เป็นอย่างนี้เลย
น้องปายทำอะไรนะ
ทำเครื่องบิน
เสร็จยัง
ยัง พยายามทำอยู่นะครับ ต้องมีความพยายาม ต้องโชว์ตลอดไม่งั้นไม่เสร็จ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ ผมเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว
เครื่องบิน
มันจะเอียงหน่อย
เอียงหน่อย
ว่า ยังตรงไม่แน่นพอ หลุดเลยข้างหลังอะไร ไม่ไงนะครับขอถึงข้างหลังขอต่ออีกนิดนึงนะครับ ขอจะต่อ
ไม่
โอ้ยอุตส่าห์เรียงไว้หลุดอีกแล้ว ปัดด้วยตัวเองอีกโอ้ย ครับขออนุญาต แกะนี้ให้ออกก่อนอุ้ย ขออนุญาตนะครับพอดีผมเผลอปัดการ์ดตัวเองขอเก็บการ์ดก่อนนะครับ เก็บการ์ด เก็บการ์ดก่อน คือจะหายเลยอ่ะเก็บการ์ดอ่ะ เราอยู่ตรงนี้เก็บการ์ดก่อนนะครับ
โอ้พี่เศษต่อใหญ่เลยต่ออะไรครับเนี่ย
รถหุ่นยนต์ที่สามารถมีปืนและก็มี ล้อที่สามารถป้องกันเวลาลูกกระสุนยิงมาแล้วมันจะเด้งออกแล้วก็ไปยิงประตู
อืม
คนอื่น
ตัวต่อนี่เอามาจากไหนเยอะแยะครับเนี่ย
ในกระปุกครับ กระปุกถังครับ ที่มีเซตเลโก้และผมก็ดึงออก มาก็ เลยครับ
อย่าทำแบบนั้นสิ เฮ้ยได้ชิ้นส่วนแบบเท่ๆเลยนะครับ
เอาพี่จะใส่ชิ้นส่วนนั้น
ไม่เอาแล้ว
เอา
พอเถอะ
พี่จะใส่ชิ้นส่วนนั้น
ไม่เป็นไร ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่
ไม่เจอนี่
เอาละครับเกิดการแย่งอะไรกันครับ
นี่ครับ จี้เป็นอย่างนี้นะคะเป็นอย่างนี้แล้ว แต่มันยังไม่เสร็จนะ ผมแกล้งเฉยๆ ไม่รู้มันจะเสร็จตอนไหน อย่าเอาชื่อนะครับ โอ้โหเอาชื่อตลอดเลย
เอาไปขอนี่นะ
เอาเลย
อย่าเฮ้อ
ก็เล่นเฉยๆ
พี่เสร็จยังครับ
ยังครับ ชาติหน้าถึงจะเสร็จครับ
ชาติหน้าเลยอะ พูดอย่างนี้ไม่กลัวผู้ชมแบนเหรอ
ไม่แบนเราเขาแบนไม่เป็น
เป็น บางคนแบนเป็นอ่ะ แล้วข้าก็เขากลัว
เออเจอเองอะเจอ
จริงบางคนแบนเป็น
เราเจอเป็นหมดเลย
ป้าฟังอยู่นะ
รู้แล้วก็กัน อ๋อ
เรามันเหลือแค่เดียว หนูยังไม่เสร็จเลย หนูจะเยอะมากเลยป๊าป๊า เข้าใจไหมป๊าป๊าเยอะมาก
นุ่นบอกผู้ชมนุ่น ต่อเสร็จยังครับ
ยังนะคะแต่
เปิดไม่
ผู้ชมรอดูอยู่ครับ
รออีกแป๊บนึงนะคะ
เพื่อนๆรอดูอยู่จะต่อเป็นอะไรจะมาโชว์กันหน่อย
ชิ้นส่วนก่อน ชิ้นส่วนต่อก่อน
เอาไหมเอาเปล่าเอามาน้องมาเป็นข้างล่างเลยไหล โยโยที่จะได้เป็นไปว่าไป มา ไป บอ บอเอาไหม
แม่ครับสวยสวยไหม
ไปนะครับป๊าป๊า
พระอัดแล้ว น้องปลายพี่เสร็จแล้วมาโชว์เพื่อนๆหน่อยน้องปลายครับมาโชว์ใกล้ๆกล้องครับ
กี้หมูกี้หมูไก่ จิ๋วกี้หมูไก่อยู่
นี่คืออะไรครับ
เครื่องบินนะครับ
เครื่องบินอ้าว
ไม่ใช่
ปลายเสร็จแล้ว พี่เศษครับพี่เศษเสร็จยังเอามาโชว์ดิพี่เศษทำอะไร
มันหลุดครับมันหลุดครับ
โชว์ไปก่อนทำไงนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ มีตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสไปเดอร์แมน ชิ้นส่วนก็คือใช้เยอะเลยนะครับแบบนี้ ยาวด้วยตรงนี้ยาวตรงนี้ยาวเลยนะ ไปเลยนะครับไปแล้ว
นี่นะครับคือรถซอมบี้นะครับ มีและคูณ ขับรถนี้อยู่แล้วก็มีหัวซอมบี้2ตัวอยู่ตรงนี้แล้วก็มียาป้องกันตัวเวลามีโจรมาโจรมันจะยิง และลูกกระสุนของโจรมันจะเด้งออกไปจากยาง ยาง จะทำให้ลูกกระสุนกระเด้งออกไป อย่างนี้คือสมมติอันนี้คือลูกกระสุนนะครับแล้วมันจะอย่างนี้แล้วมันจะเด้งออกไปแล้วก็ไปโดน ศัตรูคนอื่นนะครับ ก็นี่คือปลอดภัยที่สุดนะครับ
ครับ
โอเค วันนี้ก็สอนเพื่อนๆมาเล่น ต่อเลโก้เสร็จแล้ว
ขอบคุณนะครับที่รับช
ท้ายคลิปก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ติดตามคลิปหน้าฝาก Asset Ass ปนะครับ ฝากช่อง ด้วยครับ
ฝากช่องติดตามช่อง Asset อ้วน Asset F S
2 Ass อ้วนผอม
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
และช่อง Asset 219 นะครับ
อสปาย
ไม่มี
เอสปายนี้ไปเป็นช่องของ
โอเคครับ โอเคครับ
เอสปาย
นี่ เสร็จแล้วครับบ๊ายบายเพื่อนแล้ว
บ๊ายบายครับ
เอสปาย208